คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับที่ FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับว่าอยากชมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับบางท่านก็ได้มีความโชคดีนะครับแนวทางเลขธูปปู่นะครับจุดได้82นะครับแนวทางลาวพัฒนาออก183นะครับบางท่านก็จัดลงจัดขึ้นนะครับ82 81 83นะครับก็ได้มีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่นะครับสำหรับพี่น้องที่จัดขึ้นจัดลงนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปว่าอยากชมเลขธูปหลวง พ่อรวยพันล้านนะครับต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดานะครับก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับงวดที่แล้วแอดมินก็จุดหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนเพื่อนเลย นะครับจุดได้82นะครับแนวทางออก83งวดนี้ก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับถ้าเห็นชอบนะครับ ก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสัง มหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุ ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันพุธที่ 28 กันยายน พศ 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านไปด้วยกัน ก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันพุธที่ 28 กันยายน พศ 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็ สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องคนเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับ ความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ จัดลงจัดขึ้นด้วยนะครับ อย่างละแต้ม 2 แต้มนะครับสำหรับเลขธูปนะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับผม 82 นะครับ ออก 83 นะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ผมแนวทางเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก่อนออกไปนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ